มาครับวันนี้ครับอยู่กับตองแจ็คครับในเกมคาวบอยครับ Wild Bounty Showdown นะฮะมาเรามีทุนอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับวันนี้เราจะ มาทำให้ดูครับว่าซื้อ free spin แบบไหนนะฮะถึงจะคุ้มที่สุดนะฮะถึงจะบวกนะมา เราเริ่มกันที่ 375 ก่อนนะครับทุน 1,000 บาทนะครับเป็นทุนที่ เรียกได้ว่าเล่นเกมนี้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเราเลือก size bet ได้ค่อนข้างเยอะครับ แต่เราเริ่มกันที่ 375 ก่อนนะครับดูท่าทีก่อนนะเราจะซื้อทีเดียวไม่ได้นะครับเกมคาวบอย มา 375 นี้เราต้องได้ประมาณสัก500 ขึ้นไปนะครับถึงจะเรียกว่าโอเคนะ โอ้โหได้จากตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับหมวกโอ้โหถ้าหมวกมาก็รวยเลยครับแต่ไม่มาครับ ได้มา152 บาทครับก็ยังโอเคครับเพราะว่า ตรงนี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอเคได้ปืนตรงนี้ครับ60ครับ <coughs> อีก2มุนครับ แต่ดูแบบนี้น่าจะเจ๊งนะ โอเคครับเจ๊งครับแต่ว่าเจ๊งไม่มากครับ100นิดๆนะครับก็ถือว่า เป็นไปตามคาด <laughs> ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย ซื้อ free spin นี่ยากมากครับแข็งมากนะครับเพราะงั้นเราซื้อไปด้วยแล้วก็ ไต่ bet ไปด้วยนะฮะ ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะเนี่ยได้ข้างนอกมาประมาณ100 กว่าบาทเลยนะครับ อย่ามัวแต่ซื้อ free spin ครับคือให้ผมแนะนำก็คือเราไต่ bet ไปด้วยแล้วก็ซื้อ free spin สลับไปด้วยนะครับถึงเราจะเอา free spin เป็นหลักก็จริงนะครับแต่ว่าต้องหมุนมือไปด้วยนะครับควบคู่ไปด้วยนะฮะ โอเคครับตรงนี้ครับเราก็ยังจะต้องหมุนมือไปก่อนนะครับดูตามจังหวะครับ แล้วแต่คนเล่นนะครับอันนี้ก็คือปกติถ้าผมจะเน้นซื้อ free spin ผมเล่นแบบนี้นะฮะ สลับ bet 5 bet 10ก็ได้ครับหรือว่าแล้วแต่เลยครับจะสลับแบบไหนนะฮะ เล่นไปก่อนครับเอาให้มันนิ่งสักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยซื้อก็ได้ครับ โอเคครับตรงนี้ครับน่าจะได้แล้วนะ375อีกรอบหนึ่งครับ ถ้าเจ๊งจากตรงนี้เราก็ยังกลับมาได้อยู่นะครับเพราะว่าเรามีประมาณ400กว่าบาทนะครับแต่อาจจะขึ้นเป็น500กว่าบาท600กว่าบาทนะครับถ้าเจ๊งนะ ยังกลับมาได้ครับเพราะงั้นไม่ต้องซีที่ทุยลิ้นพันครับตัวที จะบอกว่าไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะครับคือตรงนี้ขอให้มันอย่าเจ๊งเยอะก็พอนะครับ โอเคครับ ได้มาตรงนี้น้อยไปหน่อยครับแต่ได้หมวกตรงนี้คูณ64ครับ โอ้คูณ128มาด้วยครับได้มาเป็นหลักพันแล้วครับคราวนี้ครับโอเคเลยครับตรงนี้ ได้เยอะมากๆเลยครับตรงนี้ 1,146 บาทครับโอเคครับผมเอานะตรงนี้ จะมาต่อหรือเปล่าครับ ตรงนี้เราเล่นง่ายแล้วนะ เพราะว่าภาพรวมเราขึ้นมาประมาณ 1,624 บาทนะครับ ก็โอเค อู้ได้จากตรงนี้ต่อครับ 88 บาทครับ โอเค เอาครับ เอา 142 อ๋อ รวมๆมัน 142 นะ เหลืออีก2หมุนครับ คราวนี้ครับเราก็จะสามารถซื้อ free spin 750 ได้แล้วนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบซื้อนะฮะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเล่นนะ ใครจะซื้อ free spin อย่างเดียวแนะนำว่าเราหมุนมือไปด้วยจะดีกว่านะครับ มันจะคุ้มกว่า โอเค หมุนมือไปด้วยครับ ผมรับรองเลยว่าใครมีทุนประมาณ 2,000 นะครับ ถ้าซื้อติดๆกันยังไงก็ไม่บวกนะฮะ บวกยากมากๆนะ มีแหละบวกแต่ว่าบวกยากมากครับ นะ จากตรงนี้ครับ มาหรือเปล่าครับ ไม่มาครับ โอเค มาครับ 750 ซื้อได้เลยฮะ ตรงนี้ เหลือ 1,000 พอดีนะฮะ 1,000 กับอีก2 บาทนะครับ ถ้าเจ๊งตรงนี้เราจะเจ๊งอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก็ ผมคิดว่าถ้าเจ๊งตรงนี้เราจะได้ประมาณ 1,200 1,300 นะครับ แต่อย่าเจ๊งจะดีกว่านะครับ อยากได้สัก 2,000 3,000 นะครับ รอบนี้จะได้เล่นแบบ เราจะซื้อราคาที่สูงกว่านี้ได้สบายๆนะฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรมาเลยครับ ตอนนี้ได้มา100 กว่าบาทเองครับ เจ๊งนะ โอ้ยเฮ้ยเจ๊งครับ เจ๊งเยอะด้วยนะ เจ๊งประมาณ 500-600 ครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ ไม่มี โอ้โห เจ๊งครับ เจ๊ง 550 บาทครับ ก็ แย่กว่าที่คิดอีก <laughs> โอเคครับ เหลือ 1,200 ครับ เราหมุนมือกันต่อครับ เรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็มานะ ใจเย็นๆครับ หมุนมือนี่ไม่ใช่หมุนทิ้งนะครับ คือเผื่อมันจะเข้า scatter ให้เราด้วยนะครับ มา 750 ต่อครับ อีกสักรอบแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ ถ้าเจ๊งตรงนี้เนี่ยแย่แล้วนะฮะ เพราะเราจะเหลือประมาณ 400-500 นะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะ ถ้าเจ๊งเนี่ย แต่ว่าอย่าเจ๊งเลยตรงนี้นะ ตรงนี้มาครับ มีวายติดปลายนวมกับหมวกมาครับ 300 กว่าบาทครับ โอเค โอเค ไม่ถึงกับแย่มากครับ ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วฮะ 368 บาทครับ เหลือ7หมุนด้วยนะ ประเด็นเนี่ย คือตรงนี้เจ๊งยากแล้วฮะ ถ้าจะเจ๊งเราก็น่าจะเจ๊งประมาณ 400-500 นะ โอเคมาตรงนี้ครับ <coughs> เอ้าไม่เจ๊งแล้วครับ ได้ด้วยครับโอ้โหพันกว่าบาทเอ้าคูณ128มาอีก 1,900 เอาอีกแล้วคูณ128มา2หมุนเลยครับ2รอบเลยครับคูณ128ครับมาครับ 2,680 บาทครับตอนนี้ครับ ได้ตามเป้าที่เราคาดไว้แล้วนะฮะตอนนี้เราอยากได้ประมาณ 3,000 นะฮะ ทีนี้เราจะเล่นง่ายขึ้นมากๆนะฮะแล้วแต่คนแล้วกันจะเล่นยังไงจะถอนก็ได้ประมาณนี้ <coughs> แล้วมาเรื่อยๆเลยหรือยังไง โอเคครับเหลืออีก3หมุนครับลุ้นกันต่อครับ <coughs> โทษทีครับสำลักน้ำ <laughs> พูดอยู่กินน้ำสำลักน้ำ 3,192 บาทครับโอเคโดยรวมเราได้ประมาณ 3,500 นะ โอเคครับเราเล่นเบ็ด30ได้แล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เล่นไปครับแต่ว่าอย่าเล่นยาวๆนะครับเราพยายามไต่เบ็ดไปด้วยนะ อยากซื้อ free spin บวกก็ต้องเล่นแบบนี้ครับตอนนี้เราได้ประมาณเท่าไหร่ถ้ากำไรนะฮะกำไร 2,000 เรามา 1,000 นะฮะ หมุนมือไปก่อนครับเดี๋ยวเราซื้อแน่ครับ free spin นะ ไม่ต้องรีบครับโอเครีบแล้วมา 2,250 ตรงนี้ครับ ต้องมาแล้วครับตรงนี้ 10 หมุนครับ ซื้อแบบไม่ทันตั้งตัวเหลือ 1,000 นะฮะ ถ้าเจ๊งตรงนี้ก็ถือว่าเท่าทุนแล้วกัน แต่ไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่านะฮะ ขอตรงนี้แบบเบิ่มๆหน่อยครับโอเคเฮ้ยวายมายาวๆเลยครับคูณ32โอ้โหได้อยู่นะ 1,000อ่ะโอเคนะครึ่งหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ไม่ต้องห่วงครับตรงนี้เราได้มาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะนะฮะ ที่เหลือเราก็ลุ้นว่าจะต้องเท่าทุนไว้ก่อนนะครับ เราครับ โอเคครับ A มา A1 โอ้โหถ้า A1 มารวยเลยครับ แต่ไม่มาครับ เต็มเลยครับ A เมื่อกี้ เต็มที่ขี้เต็มเกง โอ้ยเงียบเงียบเหลือ 1,500 ครับ โอ้อย่าเจ๊งอย่าเจ๊ง อย่าเจ๊งอย่าเจ๊งไม่มีวายตกมาเลยโอเคครับตรงนี้ตัว K ครับ64ได้ 6,900 ครับ ขึ้นมาหลักหมื่นแล้วครับมาแบบไม่ทันตั้งตัวครับ 7,596 บาทครับ โอ้โหมาเฉยว่ะ 7,500 ครับ มาแล้วครับโอเคครับเอานะเอา หมวกครับยังไงต่อครับเนี่ย เลข3หมุนครับโอเคเราได้ตามเป้าแล้วนะ 10,000 ครับโอเค โอ้แล้วมาต่อครับ 12,000 แล้วครับตอนนี้ โอ้โหมาเรื่อยๆมาไม่หยุดครับโอเคมากๆแล้วตรงนี้ ได้มา 1,380 บาทครับเหลืออีก2หมุนด้วยฮะน่าจะเกินเป้าด้วยครับ 12,000 ไปแล้วครับ โอ้มาอีกนะยังไม่หยุดโอเคมันหยุดให้แล้ว 11,040 บาทครับโอ้โห <laughs> ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับรักทุกคนครับจุ๊บๆบ๊ายบายไว้เจอกันครับมีอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ